อริยสัจจญาณ เป็นญาณประเภทยิงเร็ว ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพที่ประกอบด้วยองค์สี่ประการ ย่อมเป็นผู้ควรแก่พระราชา เป็นผู้ที่พระราชาควรใช้สอย ถึงการนับว่าเป็นองค์อวัยวะของพระราชา องค์สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ นักรบอาชีพในกรณีนี้เป็นผู้ฉลาดในฐานที่ตั้ง เป็นผู้ยิงได้ไกล เป็นผู้ยิงได้เร็ว และเป็นผู้ทำลายกองทัพใหญ่ๆได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ก็ฉันนั้นเหมือนกันคือ เป็นอาหุเนยยบุคคล ปาหุเนยยบุคคล ทักขิเนยยบุคคล อัญชลีกร ณียบุคคล เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมสี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ฉลาดในฐานที่ตั้ง เป็นผู้ยิงได้ไกล เป็นผู้ยิงได้เร็ว และเป็นผู้ทำลายกองทัพใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เป็นผู้ฉลาดในฐานที่ตั้งเป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติ เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้นว่าเป็นโทษเล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นี้แล ภิกษุผู้ฉลาดในฐานที่ตั้ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เป็นผู้ยิงได้ไกล เป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเห็นตามที่เป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ซึ่งรูปใดๆ อันเป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ที่เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต มีในที่ใกล้หรือในที่ไกล อย่างนี้ว่า รูปทั้งปวงนั้นไม่ใช่ของเรา ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนี้ นี่แลภิกษุผู้ยิงได้ไกล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เป็นผู้ยิงได้เร็ว เป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในกรณีนี้ ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ นี้แลภิกษุผู้ยิงได้เร็ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เป็นผู้ทำลายกองทัพใหญ่ได้ เป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในกรณีนี้ ย่อมทำลายกองอวิชชาใหญ่ได้ นี้แลภิกษุผู้ทำลายกองทัพใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นอาหุเนยยบุคคล ปาหุเนยยบุคคล ทักขิเนยยบุคคล อัญชลิกรณียบุคคล เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า